ใครคุมที่นี่วะบอกมาดิ
อืมดีซะเหลือเกิน
ที่เขาให้อ่ะ
แฟนคลับ Official
คืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจเดี๋ยวนะเมื่อเช้าก็มาพร้อมไม่ทีกับไอ้เฟรมไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ไหวแล้ว
มัน
อืม ถ้าดู
เออเห็นกูเห็นละ
เห็นล่าสุดก็
นี่สิบเอ็ดโมงอะนะ
นู่น
อืม
นี่
โอ้โห
ไอ้
โอ้โห ไอ้พี่ไอ้เฟรมชิบหาย
ไอ้ อืม ฮะ
เดี๋ยวอาจารย์มาทำไงเนี่ย
ผมพัดผ้า
ช่างมัน
พอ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 ไปเก็บเก็บเก็บงานคอมเสร็จกันยัง
มาแล้วพี่
อ่างานอะไรพี่
ต้มเสร็จแล้วพี่ต้มเสร็จแล้ว
งานไอ้คอมไม่ใช่
อ๋อ อ๋อโทษโทษ
คอมงานคอมอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
พี่โทษ
อาจารย์พรเพ็ญอ่ะ
ไอ้แก่ๆไหม
เฮ้ยหรือหรือของมึงอาจารย์เพ็ญศรีสอน
เป็นสีครับ
อ๋อเพ็ญศรี
ใช่ครับ
อันนี้ใครสอนอ่ะสำเพ็งสอนเหรอ
เป็นสีฮะฮะ
อ๋อเพ็ญศรีมึงเพ็ญศรีสอนเหรอของกูพรเพ็ญนะดิเสร็จกันยังอ่ะดูทั้งคู่ด้วย
หายาย
ยังเลยครับ
เอาละเอาไงดีออมงั้นวันนี้พักซ้อมดีไหมอาจารย์มันไม่มา
อืมได้นะพี่
เออ ได้พี่ไม่มี
น่าสนใจ
ก็ไอไอพวก
แรง
อาจารย์เราคือใครอะ
ชุมนุม อะอาจารย์ไอไอไอลิฟไงไออาจารย์ลิฟอะอาจารย์ลิฟอะ
อ๋อ
เออไม่คือไอวันเนี้ยไอพวกชุมนุมคอมมันน่าจะอยู่กันมั้งเพราะว่ามันก็ต้องมาทำงานโรงเรียนอะไรของมันอะวันอาทิตย์อะเพราะชุมนุมอย่างเราเราต้องมาเลยเอาไงไปขอความช่วยเหลือจากพวกมันไหม
<chuckles>
อืมได้นะพี่ผมมีข้อ
ได้
เฮ้ยแต่เรา
เสนอ
พี่
แต่เราไม่รู้จักใครเลยนะเว้ย
คุย ๆ ไปเถอะพี่ เผื่อได้เผื่อติดอะไรงี้
เออ คืออาจอาจจะเจอคนรู้จักก็ได้ไปไปไป
อืม
เอ้ยปิดปิดไม่ต้องปิดแอร์ปิดไฟปล่อยไว้งั้นอะ
ไป
จ่ายค่าเทอมไปแล้วเอาให้คุ้มเฮ้ยห้องคอมสามเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยซอดซอด
อืมเอาเอา
มานี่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 
เอาเอาพี่
เฮ้ยนี่ไงคนรู้จัก
เฮ้ยเอามาครึ่งประตูเลยมานี่เอาอยู่ชุมนุมคอมเหรอ
โอ้ย เออใช่พี่
อ้าวสวยแล้วมึงเอ้ยสวยแล้วสวยคือจะให้ช่วยอะไรหน่อยช่วยงานอะ
แบบ ฮะช่วยเลยพี่
งานงานงานคอมพี่อะอาจารย์อาจารย์พรเพ็ญอะกับอาจารย์เพ็ญศรีใช่ยังไม่เสร็จเลย
ขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อย
โอ้พี่แต่
อย่าบอกนะว่าอาจารย์คนนี้เขาก็คุมที่นี่อะเขามาไหมวันเนี้ย
ไม่มีอาจารย์ไม่มาพวกชุมนุมผมแบบเอกราช
เฮ้ยโคตรดีว่ะ เฮ้ย
อ๋อเหรอเอ้ยแล้วใครเป็นหัวหน้าชุมนุมวะ
อ่ะแน่ใจอ่ะพี่จะคุยจริงดิ
ทำไมอะดูเหรอ
เอาไป
กว่าผมจะเรียนว่าผมกว่าผมเขาผมจะฟรีขนาดนี้ไม่ต้องทำงานชุมนุมได้ผมเลียแข้งเลียขาไปขนาดไหนพี่รู้ไหม
เขามออะไร
เรียกกี่ข้างอ่ะ
เอาเลียขาจริงดิมึงเลียขาเขาจริงดิ
อร่อยไหม
ไม่เปรียบเทียบเปรียบ
อ๋อ
อ๋อเปรียบเทียบ
เทียบ
อ๋อ
เปรียบเทียบอ๋อเฮ้ยเอาเอาดีๆเอาดีๆดูขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ดิพี่ก็เห็นตรงนู้นไหม
อ่ะฮะ
ก็ไม่รู้พี่คุ้นหรือเปล่านะแต่
อุ้ย เฮ้ยเนี่ยมันน้องเรานี่หว่าแล้วไอ้หัวเขียวนั่นใครวะเฮ้ยเดี๋ยวน้องลูกลูกของไอ้นี่ไอ้ลิฟอะไอ้อาจารย์ลิฟอะ
อะไร ปลื้มไง
อ๋อ
อ๋อ
ก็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 คิดดูอะพี่เด็กเส้นหนึ่งกับไอ้นั่นอะอืม
โอ้ยพ่อดนตรี ลูกคอม เด็กซนกลายมาเป็นเด็กเรียน
กลายเป็นขี้ข้าเรียบร้อย
เฮ้ยเอาดิเอาผู้หญิงเหรอเนี่ย
ซอสแล้วแล้วผู้หญิงใครอะผู้หญิงผู้หญิงใครอะ
อ๋อก็หัวหน้าได้เดะโอ้โห
เอ้า
ผู้หญิง
พี่อยาก
โอ้โหผู้หญิงเหรอน่า
เนี่ยนะ
เอ้ย
กลัวเหรอ
หน้าอย่างเด็กเลยมออะไร
คือเออพี่คิดสภาพนะให้คิดสภาพเป็นออมที่ปากแซบกว่าโหดกว่า
โอ้โ
เดือด
โอ
ห
กว่าอยากงานกว่า
้
เจ๊อะนะ
มออะไรเท่าเท่าเท่าพี่ปะ
ไม่รู้อ่ะไม่ชัวร์
เฮ้ย
ไม่อยากรู้ด้วย
เอ้ยพี่ซอสซอส
<laughs> คุณ คุ้นคุ้นนะเหมือนเด็กกิฟเต็ดอะ
พี่ซอส
ว่า
โคตรน่ารักเลยพี่หนูอยากจีบเขาอะพี่
อ๋อ
เออ
เอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็น
เออ
บ้าหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เหรอ
อย่าทำเอาไงอะพี่
เอาไง
คือคือผมเตือนพี่ก่อนนะถ้าพี่พี่ให้เขาช่วยก็ได้แต่ผมไม่รับประกันนะว่าจะรอด
เฮ้ยอย่างพวกกูกลัวอะไร
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ผ่านมากี่สนามรบแล้ว
มั้งอ่ะ
เฮ้ยใครใครคุมที่นี่วะบอกมาดิใครคุมที่นี่
เฮ้ยใครเนี่ย
มาคลองที่นี่แล้วเฮ้ย
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ใครเนี่ย
ได้ยินเปล่าเฮ้ย
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
โอ้ยดุอ่ะมันดุอ่ะพี่
เฮ้ยมันไม่กลัวที่กูตะโกนเลยเหรอวะ
ดุจัง
พี่ครับพี่ครับผูกขานะครับผูกขานะครับ
ช่วยช่วยงานคอมผมหน่อยสิ
รู้ไหมเนี่ยฉันกำลังทำงานอยู่อ่ะ
โอ้ครับครับครับโอ้ยตายแล้วกูคือคือผมแบบว่าจะให้ช่วยทำงานคอมไงนิดนึงช่วยหน่อยนะนะนะ
เด็กหน้าไหนเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
เด็กหน้าไหนเนี่ย
หน้าด้านเออไม่ใช่
ดนตรีเหรอ
เออใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ดนดนดนตรีครับดนตรีครับ
อืมงั้นโอเคงั้นฉันฝากไปซื้อข้าวหน่อยละกันเดี๋ยวฉันทำงานให้
โอ้ my god เฮ้ยจะมากเกินไปแล้วนะจะมาใช้อะไรวะฮะ
ทอมสักแก้วไหมครับ
เอ้ยเดี๋ยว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 เฟรม
ไม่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 
ข้อเสนอ
เฮ้ยนี่จะมากเกินไปแล้วนะเว้ยมาใช้อะไรเนี่ยคิดว่าเป็นทาสเหรอฮะ
อยาก
ก็ฉันไม่ทำงานให้นะ
เอ้ย
อ่าครับครับครับ
ทาสจริงไม่ใช่เหรอดิม
อ่าไม่ทาสใครทาสดูนี่เหนือกว่าใครเว้ยบอกไว้ก่อนจะทำไม่ทำ
สูงส่ง
จะทำไม่จะทำไม่ทำ
เอ้ยฉันจะไม่ทำให้แล้วนะ
ไม่ทำนี่การโอเคครับครับครับ
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยใครวะต่อยแม่งเลยลุกขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครวะเอาเปล่าเว้ยเอาเปล่าเว้ย
อะไรนะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอาจารย์เหรออาจารย์
คนคนดูแลห้องสมุดนะ
อ๋ออ๋อขอโทษครับเสียขอโทษครับเฮียขอโทษครับขอโทษพี่เฮ้ยเพื่อนกูมาแล้วเว้ยนี่ดูเพื่อนกูไว้นี่ดูดูดูนี่เจ๊ดูนี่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 
เจ๊มาดีไม่ได้เจอกันนานว่าไง
เอา
เอ้า
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยสบายดี
เดี๋ยว
ช่วงนี้งานเยอะมากเลย
แล้วเมื่อกี้อะ
เอางานของไอ้ดีมเหรอ
ใช่
แต่แต่ของเราครบแล้วนะครบหมดแล้วครบหมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
บอยบอยตอบตอบกูก่อนดิเรื่องนี้คืออะไรวะรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
เออ
Nice
พี่บอย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาข้าวเอาข้าวให้
นี่ครับ
เจ๊เขากิน
เจ๊ครับมันมีก๋วยเตี๋ยวกับอันนี้นะผมผมผมไม่มีแค่สองอย่าง
แจกจ่ายแจกจ่าย
ไปครับ
อันนี้น้ำซุป
งานยังไง
น้ำซุปพี่อย่าลืมน้ำซุป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาไป
นี่เหรอโอ้ยขอบคุณมากเจ๊
อ๋อเจ๊
เจ๊ชื่ออะไรยังไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ
นี่นี่น้ำซุปนี่นี่น้ำซุป
เจ๊ครับใบบัวบกครับ
เจ๊หัวชมพูเจ๊ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแตน
คุณวาย
อ๋อชื่อแตนอ่ะผมมอบมอบอะไรบางอย่างให้ครับ
น้ำซุปพี่นั่นแหละ
มันอร่อย
ไอ้ไม่รู้ทำอะไรอ่ะกินแล้วมีพลัง
มันเป็นน้ำใบใบบัวบกครับ
ใช่ใช่ใช่กินแก้แก้ช้ำใจ
กินแล้วมีพลัง
กินเลยกินเลยกินเลย
เฮียพี่พุทธ
ชอบไหมชอบไหม
ครับไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเขาชอบ
กินข้าวตามกินข้าวตาม
ชอบเอา
ครับไอ้สัตว์นี่อะไรอยู่มีใครอยู่ไหมครับเนี่ยโอ้โหเฮียติ๋วมันเต็มเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสักหน่อยมั้ย
อ้าวไปมาไปไหนมาเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
เงียบหาพ่อเหรอ ทำไมกู พวกเราไม่รู้จักเลยวะ
ให้เสร็จแล้ว
อ๋อขอบคุณจ้า
เฮ้ยแล้วงานกูอ่ะเฮ้ยไอ้แมว
แล้วไง
ไหนเอามาเร็ว
กูขอไปกลับไปเอาของก่อน
เด็กกิฟเต็นนี่กูกระทืบแม่งให้หมดเลยเดี๋ยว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 
มึงพูดอะไรนะกูได้ยินนะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้ยไอ้ไอ้กิฟเต็นที่มันมีพลังพลังพิเศษป่ะใช่ป่ะ
โอ้พี่ดูซีรีส์มากไปพี่
ไม่ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ไงเฮ้ยเธอเจ๊
มึงอะโคตรเบียวเลย
มีศักยภาพอะไรอะ
ไม่มีเว้ย
ต่อยหน้าพี่ได้อะ
เอาแล้วมึงคุยเลยเอาเปล่าเว้ย
โทษ
เอาเปล่า
เฮ้ย
เอาไหม
หลายรอบไปนะไอ้สัตว์นะ
โทษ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 
เมื่อก่อนนี่ห้องคอมกูคุมถามไอ้ออมได้ถามไอ้บอยได้
ใช่พี่กูเล่นสเกตทุกวันเลย
อืมถามไอ้ทีได้
จริงเหรอ
เออสิบห้าบาทอ่ะพี่กูจ่ายตลอด
ไม่เชื่อโม้ไม่มีหลักฐาน
อ่าไม่เชื่องั้นมึงเอามาคนละห้าบาท
เออเล่นดูให้แม่งเลย
มาเร็วๆเอา
ทำไมต้องให้
เฮ้ยงำเหงือกแล้วมึงจะไปอะไรเข้าไปทั่วเลยเนี่ย
เอาเฮ้ยที่ปากเหรอ
เออก็ปากเนี่ยก็พูดอยู่เนี่ย
โอ้แตนแตนทุกวันดีแตน
เอาสนิทกันตอนไหนเนี่ย
เอา
พี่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 
ฮะเอาเฮ้ยพ่อเออกูกูขอด่ามึงก่อนเลยขอด่ามึงก่อนเลยพ่อมึงอ่ะพ่อมึงนัดกูมาวันเนี้ยพ่อมึงไม่มาเนี่ย
พ่อมึงเหี้ยมาก
เออพ่อมึงบอกว่าจะซ้อมให้กูวันเนี้ย
ที่จะทะเลาะกันก่อนเดี๋ยวมึงเอา
พี่พี่เดี๋ยวมันร้องไห้พี่พี่เดี๋ยวมันร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้
มึงเอางานไหมเนี่ยปึกสี่ปึกของมึงเนี่ยมึงเอาไหมเนี่ยเนี่ยมึงเอาไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเรารักนายเลยเฮ้ยเทอมสองอย่าลืมทำให้กูด้วยนะเพื่อนขอบใจมาก
โอ้โห
พี่ดีพี่ดี
อ่าว่าไง
อะไรจะบอกว่าแต่ก่อนพี่คุมใช่ไหม
อือฮึ
โอเคผมผมจดชื่อส่งพอถูกคนละ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเฮ้ยน้อง
ชาย
น้องชาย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 
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เลยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ